เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักกะจัน ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลัง ด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ่มใจ ส่งดาวประกายสดใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
พอเข้าสู่ฤดูฝน ชาวนามีกิจกรรมการงานรออยู่หลายอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นสัปดาห์ที่แล้วทุ่งแสงตะวันไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ไปดูชาวบ้านร่วมมือกันขุดลอกลำเหมือง เตรียมชักน้ำเข้านานั่นเองนะคะ สัปดาห์นี้จากภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ไปกันที่ภาคอีสานค่ะอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ที่นั่นเขาไถนากันแล้วค่ะ พอพูดถึงเรื่องการไถนา หลายๆ คนมักจะนึกถึงควายนะคะ ทั้งๆที่การไถนาสมัยนี้มีแต่ควายเหล็กบ้าง แล้วก็มีรถไถนาบ้าง ยังมีชาวนาบางคนเลือกใช้แรงงานที่ซื่อสัตย์อย่างควายอยู่ เป็นเพราะอะไรไปเรียนรู้พร้อมๆกับน้องมาร์ทค่ะ
ผมชื่อ เด็กชายสุทธิชัย ไซสกลาง ชื่อเล่นชื่อมาร์ทครับ บ้านเกิดผมอยู่บ้าน สะคูน อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ตอนผมอายุ2 ขวบพ่อพาไปเรียนอยู่กรุงเทพ เพราะพ่อกับแม่ไปทำงานที่กรุงเทพ ได้เห็นอะไรเยอะแยะ มีทั้งดีและไม่ดี ผมเรียน จนจบอนุบาล3พ่อก็ส่งผมมาอยู่กับปู่ที่บ้านเกิดจังหวัดบุรีรัมย์ ได้เห็นอะไรเปลี่ยนไปที่ไม่เหมือนในกรุงเทพ ชาวนาก็จะเริ่มทำนาเหรอ ตอนฝนตก
เลี้ยงควายแล้วก็เอาควายมาไถนาผู้ขาจะได้มาแหกไร่แหกนาเด้ออ้าวอ้าวอย่าตื่นอย่าท่วงเด้อ จะตื่นท่วงมื้อนี้เขา
ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดย น้ำมันบางจาก โตโยต้า บุญรอดบริวเวอรี่จำกัด
เกือบ2 ปีแล้วที่พ่อส่งมาร์ทเด็กชายสุทธิชัยสร้อยสะกลางจากกรุงเทพมาอยู่กับปู่ที่บ้านสะคูนอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้มาร์ทอยู่ชั้นป.2 เริ่มคุ้นเคยและปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตในชนบทได้เป็นอย่างดี วันนี้มากับเพื่อนๆช่วยป้าต้อนควายเข้าคอกค่ะ
ไปพ่อกันเลย กำลังเอาไปเข้าข้อ เอาเข้าบ้าน บางครั้งก็เอามากับเอากับย่าแล้วก็ กับปู แล้วก็กับป้าชัย มาตอนมาอยู่กรุงเทพหรอมาเห็น รถเห็นคนรถแล้วก็เห็นตึกแล้วก็เห็น แม่น้ำแล้วก็เห็นเรือ อยู่ที่เนี่ย ก็ มีนามีต้นไม้มีน้ำมีกระท่อม แล้วก็มีถนน มีควายมีงัว
ปู่ของมาร์ทเป็นชาวนาค่ะ
งู
เลี้ยงวัวควายไว้ขายและใช้งาน พอเข้าหน้าฝนก็มีงานสำคัญรออยู่
ชาวนาก็จะเริ่มทำนาเหรอ ตอนฝนตก ดินก็จะอ่อนแล้วก็จะเริ่มไถ ก็ใช้อันนี้ไถควาย
นาหลายแปลงเริ่มไถไปแล้ว ปู่ของมาร์ทดูฤกษ์ดูความเหมาะสม จะเริ่มลงมือในวันพรุ่งนี้ค่ะ มาร์ทบอกว่าก่อนปักไถลงดิน ปู่จะทำพิธีแรกนา เพื่อเริ่มต้นฤดูการทำนาอย่างเป็นทางการ มาร์ทจะได้เรียนรู้และสังเกตการอย่างใกล้ชิดค่ะ
ปูเอาห้ายอด
พ่อผายสร้อยสะกลาง ปู่ของมาร์ททำพิธีแรกนาก่อนการไถทุกปีค่ะ ในพิธีจะต้องมีดอกไม้หรือยอดไม้มงคล
เอาสามยอด
ช่วยกันเก็บยอดอ่อนของต้นมังกรคาบแก้วค่ะ
เอาใส่ถุงสิ ถุงนี้
ปู่เป็นหนึ่งในชาวบ้านสะคูนไม่กี่คน
ปู
ที่ยังรักษาพิธีกรรมเกี่ยวกับการทำนาไว้ได้เกือบครบถ้วน
คนไม่อยู่จากมือ ไม่อยู่จากมือ
รวมทั้งมองเห็นคุณค่าของการไถนาด้วยวิธีทางธรรมชาติ
บัดนี้ก็ใหญ่มาสิไถนาบ่ ไถนา
เอารถไถ
บ่เอาควายไถ
โอ้
เอาก็เพราะเขาเป็นเกษตรกรเด้เลี้ยงควาย
ควายแก่แล้ว
เพื่อควายแก่เขาก็เปลี่ยนเอาตัวใหม่ ได้ลูกควายได้ขี่ควายมาให้ปุ๋ยตัว แม่ว่าล่ะแต่ก่อนปู่เลี้ยงพ่อโตก็มีแต่ควายขายควายให้พ่อโตไปเรียนหนังสือ
ที่ควาย หลายๆตัวเราที่นี่พอมาเรียนหนังสือเราที่นี่กันนั่น
ก็เอาไปให้พ่อใหญ่โตเนี่ยพ่อใหญ่โตได้ขายเนี่ย นั่นล่ะต่อไปมาต้องเลี้ยงเด้อเลี้ยงควายเอาควายมาไถนาถือเสือกมือซ้าย ถือหางไถมือขวา
แล้วก็ ควายกับพาไป แล้วมันก็ ไหล
เออ
คือบ่เอารถไถเอา
รถไถมันบ่แม่นประเพณี รถไถบ่แม่นของเฮาของญี่ปุ่น
ชาวนาทางภาคอีสานเชื่อกันว่า ในผืนดินของตัวเอง
เอา
มีเจ้าที่เจ้านาคอยดูแลรักษาอยู่ เรียกกันว่าตาแหกค่ะ ก่อนลงมือทำนาต้องทำพิธีบอกกล่าวตาแหกก่อน ปู่เตรียมเครื่องเส้นเป็นยอดมังกรคาบแก้วข้าวสุกน้ำตาล
เอา
หมากพลูบุหรี่
ประเพณีเก่าๆประเพณีอีสานเฮาสิแหกให้แหกไม่ลงให้ลงหน้าต้องแหกก่อน
และเทียน
ตามประเพณีคารวะ เจ้าที่เจ้าภูมิ
เจ้าที่เจ้าพุ่มจะได้คงครองเฮา
คุ้มครองเฮา เฮาสิอยู่สุขสำบาย สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าภูมิมื้อนี้เด้อเป็นมื้อสันวันดี ผู้ข้าจะได้มาแหกให้แหกหน้า ขอให้ แม่นางธรณีอย่าตื่นอย่าท่วง แล้วก็สัตว์ต่างๆอยู่ในพื้นแผ่นธรณีเนี่ยก็บ่แม่นผู้ข้าได้มาทำลายเด้อขอเทวบุตรเทวดา ในภูมิสถานที่นี่จงรักสมรักษางัวควายปลายเขาเด้อ อย่าให้เขาเจ็บ อย่าเขาป่วยแล้วก็คนไถก็ให้เขาสำบายตลอดทั้งครอบครัว ตลอดทั้งหมู่บ้านนั่นละทั้งครอบครัวทั้งสถานที่นี่ให้อยู่ดีไม่แห้งคนเจ็บด้วยคมไข่ให้มี ขอให้ฟ้าฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล อย่าให้อึดให้อยากเพื่อได้ ไปกินไปทาน เพื่อทำบุญทำทานแก่ศาสนาสาธุ
ปู่มีควายอยู่หลายตัวแต่ตัวนี้แข็งขันที่สุดก็เลยเป็นตัวแทนตัวอื่นๆด้วยค่ะ ใช้ดินซึ่งเป็นตัวแทนของแม่ธรณี
ลงไปพึ่งวะละเด้
ทำพิธีขอให้ควายทำงานโดยราบรื่น
ออ้าวอย่าตื่นอย่าท่วงเด้ อ อย่าตื่นท่วงมือเนี่ยเขาสิแหกให้หน้าโตเป็นผู้รับใส่คนแล้วก็ให้ แข็งแห้งเด้อ ให้ไถหน้าปีเนี่ย เอา เขาคารวะเจ้าเด้อ เจ้าก็อย่าโกรธอย่าเครียดอย่าเคียง เพราะว่าเจ้าเป็นพาหนะรับใส่สังคมรับใส่มนุษย์ ออกมาละนี่แหละ เอาแล้ว
ไปเลย
เอาแอกซะละ
เสร็จสิ้นขั้นตอนของพิธีกรรม มาร์ทบอกว่า
ทวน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 
ได้ฤกษ์
อย่าตื่นไหม
ปักไถเตรียมดินแล้วค่ะ
อย่าตื่นอย่าตื่น
พิธีกรรมเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ล่ะค่ะทำให้ยืนยันได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างผืนนาชาวนาและควายนั้นเป็นอย่างไรพ่อผายบอกว่าพิธีกรรมที่สืบทอดมายาวนานนี้ค่อยๆสลายไปเพราะว่าชาวนาเปลี่ยนจากควายเป็นรถไถไปซะมากแล้วนั่นเองนะคะ สมัยนี้ชาวนาจำนวนมากค่ะ จะใส่แอกหรือว่าจะถือคันไถก็แทบจะไม่เป็นแล้วนะคะน้องมาร์ทจะเป็นหรือเปล่าตัวยังเล็กนิดเดียวอยากจะลองค่ะอีกสักครู่นะคะ
นั่นเอา นั่นแท่งสั่นนั่นนั่น นั่นอ้าว
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
อุปกรณ์การไถนาด้วยควาย
ถือตีบ้างพอ
มีเพียงไถ
ถือตี ที่แตกเลย
ที่มาร์ทถืออยู่ กับแอกซึ่งกำลังเทียมเข้ากับควายเท่านั้นค่ะ
นี่อะไร ไป
แล้วก็ได้เวลาคนกับควายทำงานร่วมกันอีกครั้ง
เลี้ยว ไปไกลพุ่นไกล เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยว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 
เพื่อให้แน่ใจว่า
เอาเลี้ยวเลี้ยว
ฝนฟ้าปีนี้จะสมบูรณ์ดีหรือไม่
ไปโกงไปเลย
มาร์ทบอกว่า
โกงไปนู่น
ปู่จะอธิษฐานเสี่ยงทายในใจด้วยค่ะ
เสี่ยงทาย ว่าฝนจะตกดีไหม ถ้าฝนตกดี <laughs> เห็นปู่บอกว่าเจ็บเยี่ยว ไถควายก็ได้
ต้องมาลุ้นกันละค่ะว่าปู่หรือควาย
ไปหอดพุทธละ
จะมีอาการก่อนกัน
นะ
ทุกวันนี้การไถนาด้วยควายเหลืออยู่น้อยเต็มทีค่ะ อย่างรอบๆผืนนาของปู่นั้น เปลี่ยนมาใช้รถไถกันเกือบหมดแล้ว ใช้รถไถเร็วกว่าก็จริง แต่ต้องแลกด้วยต้นทุนที่สูงขึ้น ค่าน้ำมัน ค่าซ่อมแซมดูแลรักษา รวมทั้งมีคนตั้งข้อสังเกตว่า พอเปลี่ยนมาใช้เครื่องจักร ความรู้สึกเคารพผูกพันระหว่างชาวนากับธรรมชาติ ก็ดูเหมือนจะลดลงไปด้วยค่ะ
เอาเจ็บเงาเอาไปเอาไปขึ้นก่อน
อีปูคือบ่หยอกว่า
นะ
หยอกว่ามันปวดเหี่ยวน่ะ ปูอยู่นั่นปูเยี่ยวแล้วก็ ดูมาแถ
ปู่เสี่ยงทายเพื่อความสบายใจเท่านั้นล่ะค่ะ อย่างน้อยก็เกิดกำลังใจว่าการทำนาปีนี้จะไม่แห้งแล้งลำบากเกินไปนัก
เอามัดไขเอา มัดไขดีมัดเอาดึงควายใส่ห้อง เบิ้งหน้าควายพี่เด้อควายถือห้องบ่ เอา จับ กำแข็ง แข้งไถไหม เนี่ยแข้งไถสิ นั่นเอา นั่นแข้งสั่น
แม้มาร์ทจะตัวเล็กเกินไปสำหรับการไถนาแต่ปู่บอกว่า
เสียก
ชีวิตชาวนาไม่ได้เริ่มตอนโต ต้องสัมผัส คลุกคลีตั้งแต่ยังเด็ก
เบิ้งออกมึงมันยศ
ฝึกทักษะทุกขั้นตอน
บดลายยศ
ฝึกความอดทน
บดซะมัน
ที่สำคัญก็คือ เพื่อซึมซับคุณค่า และเดินตามรอยชีวิตชาวนาที่แท้จริง
ฝนตกปรอยปรอยดอกหญ้าน้อยดีใจ นกร้องก้องกังวานขับขานเพลงสดใส บินไปตามสายลมแห่งความฝัน บินไปตามฤดูกาลที่เปลี่ยนไป ไปตามเพลงที่อ่อนหวาน ในคืนวันที่อ่อนไหว นกน้อยแห่งศรัทธาบินท้องฟ้าสำราญ ร้องก้องกังวานขับขานเพลงสดใส บินไปตามสายลมที่ช่ำหวานบินไปตามฤดูกาลแห่งดวงใจ ตามคันลองแห่งความรัก ฝากร่องรอยเอาไว้ นกน้อยแห่งศรัทธาบินท้องฟ้าสำราญ ร้องก้องกังวานขับขานเพลงสดใส บินไปตามสายลมแห่งความฝัน บินไปตามฤดูกาลแห่งดวงใจ ตามคันลองแห่งความรัก ฝากร่องรอยเอาไว้ ในหัวใจ
ไถนาด้วยควายต้องพักเป็นระยะระยะนะคะ เพราะคนเหนื่อย ควายก็เหนื่อย เป็นความผูกพัน
มือมันชนกันเอาดูช่วยกันเอาใส่มือ
เข้าใจกัน ระหว่างคน ควาย และผืนนา ที่ม้าได้เรียนรู้ตลอดเกือบ2 ปีที่มาอยู่กับปู่ค่ะ
ตอนอยู่กรุงเทพก็สนุกดี แต่รถมันเยอะ สนุกคนละแบบแต่ มันเป็นคนละเมือง ที่นี่สนุกดี ลมเย็นดีด้วย
อีสานกับ เหนือนะครับให้เลี้ยงควายเลี้ยงงัว มันเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ครับเขาจะได้ไถให้ไถนา ถ้านามากๆนะถ้ามันแรงอ่ะ ถ้ามันแรงๆเราก็ไม่เป็นเกษตรแล้วก็เอาควายญี่ปุ่นมาก็ได้มาทดแทน แต่นานิดหน่อยอ่ะบางคนมี4-5 ไร่ก็เอาควายญี่ปุ่นไปซื้อเขามามันเสียเวลา ตอนแรงๆก็ไม่มีงานทำอ่ะ ก็นอนมันก็ อยู่ใต้ถุนบ้าน ควายญี่ปุ่นนะ
รถไถ ถ้าน้ำมันหมดก็ได้ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อน้ำมันอีก ควายกินหญ้า กินน้ำ
ผมกลัววัฒนธรรมต่างๆมันจะหายจากไปเด็กรุ่นหลังเกิดมาภายหลังเขาก็ไม่รู้ ครับฉะนั้นก็เรา ทำเป็นตัวอย่างของลูกหลาน อามาตนี่ก็ สุดแล้วแต่เขาอ่ะเพราะเขาเป็นเด็กชน เด็กฉลาด เขาจะเรียนหนังสือเมื่อเรียนหนังสือถึงว่าเขาจะเรียนหนังสือไปถ้าเขาจบไปเขาไปทำข้าราชการก็ช่าง แต่ให้เอาประเพณีเขานี้เขาไปด้วย ถ้าเขาเป็นครูก็เอาตัวนี้เอาที่ปู่เคยทำเนี่ยไปสอนเด็กนักเรียนบ้าง พอเป็นประเพณีวัฒนธรรมอีสาน
ด้วยแรงไถ ที่กรีดดินขึ้นมารอยแล้วรอยเล่า อีกไม่นาน ผืนนาแห่งนี้ จะถูกแต่งแต้มด้วยสีเขียวแห่งทุ่งข้าว ชาวนาบางส่วน ยังพอใจกับวิถีชีวิตแสนธรรมดา หวังเพียงธรรมชาติให้ฝนชุ่มเย็น มีผืนนาที่ไม่ต้องกว้างใหญ่นัก มีควายที่รักและผูกพัน ใช้หยาดเหงื่อแรงกาย รวมทั้งพิธีกรรมเพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการทำนาตลอดฤดูกาลค่ะ เวลาเราเห็นชาวนาที่ยังคงใช้ควายแทนที่จะใช้ควายเหล็กหรือว่ารถไถไม่ได้แปลว่าเขาเชยหรือว่าล้าสมัยนะคะที่จริงชาวนาบางคนที่ยังใช้ควายอยู่เขาอาจจะยังรักผูกพันและเห็นคุณค่าของวิถีชีวิตเช่นนี้นั่นเองค่ะ
กิจกรรมท้ายรายการ สนับสนุนโดย บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
และก็มาถึงช่วงกิจกรรมท้ายรายการที่หลายๆคนชอบและถามถึงอยู่เสมอนะคะช่วงนี้ทุ่งแสงตะวันกิจกรรมท้ายรายการก็คือเปิดโอกาสให้ผู้ชมและน้องๆเขียนจดหมายมาในหัวข้อปลูกผักกินเองค่ะ เขียนจดหมายมาก็จะได้รางวัลนะคะพี่ๆจะเป็นกรรมการตัดสินรางวัลก็คือหนังสือวันที่เป็นเช่นนกพเนจรเขียนโดยพี่นกเองล่ะค่ะเป็นเรื่องราวการถ่ายทำชีวิตสัตว์ป่านะคะทั้งหมด15รางวัลด้วยกัน ตอนนี้มีคนเริ่มทยอยเขียนจดหมายมาแล้วดังนี้ค่ะ จดหมายจากคุณสุภาชัยสุปันนะค่ะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ปลูกผักกับครอบครัวค่ะ มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวเองนะคะทำแปลงปลูกผักประมาณ 2 วันก็เสร็จอีก1อาทิตย์ก็ให้น้ำทุกวันที่เหลือเอาไปขายได้อีกด้วยค่ะ สุพจน์รองพลค่ะ จากกรุงเทพมหานครนะคะ เล่าบอกว่าปลูกผักค่ะมีที่ว่างอยู่พอประมาณใช้วิธีกางมุ้งป้องกันแมลงนะคะ ผักเนี่ยปลูกกินเองแล้วไม่มีสารพิษตกค้างเอามากินรู้สึกอร่อยมากทีเดียวค่ะ แบ่งเพื่อนบ้านได้ด้วย เด็กหญิงธัญลักษณ์ล้วนฤทธิ์นะคะ จากนครศรีธรรมราชเมืองคนกินผักนั่นเองนะคะ เขียนมาบอกว่าปลูกตำลึงใบมันปูใบเล็บครุฑขิงข่ากระชายมากมายเลย แล้วก็บอกว่าการปลูกผักกินเองเหมาะกับยุค IMF ด้วยค่ะ นี่คือตัวอย่างจดหมายนะคะ จะรับจดหมายจากผู้ชมรายการไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ที่อยู่ท้ายรายการนะคะ รางวัลก็คือหนังสือวันที่เป็นเช่นนกพเนจรนั่นเองพบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้า เรื่องราวที่มีคุณค่าการแลกหวายค่ะ เอาหวายไปแลกข้าว
แล้วมันนักอันนะ